สนับสนุนโดย
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุยกับคุณต้นแป๊บเดียวเองนะนี่เข้าสู่เบรกที่สี่ละช่วงสุดท้ายละ
ครับ
ต้นอยู่กับ Giffarine มาทั้งหมดตอนนี้กี่ปีแล้วนะฮะ
สามปีกับสองเดือน
สามปีในสามปีเนี่ยมองเห็นความสวยงามหรือเสน่ห์อะไรของธุรกิจ
ครับ
Giffarine บ้าง
ครับ
สิ่งที่มองเห็น
ที่ผมเปิดใจเลย เพราะว่าความสวยงามของ
อืม
Giffarine คือ Giffarine เนี่ย เป็นโอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าของกิจการอย่างแท้จริง
ครับ
ฮะไม่เหมือนกับบริษัทอื่นที่เราจะไปเป็นนักขายให้เขาแต่
อ่า
Giffarine เนี่ยเชิญเรามาเป็นเจ้าของ เชิญเรามาเป็นหุ้นส่วนฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความสวยงามที่เด่นชัดที่สุดเลยของ
ครับ ครับ
Giffarine นะ
ครับเหมือนกับโอกาสที่เราได้เป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ครับผม
นะนี่เป็นเป็นกิจการจริงๆของเรา
ใช่เพราะว่าผมเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมาก่อนแต่พอผมโยกโยกตัวเองมาอยู่ที่
ครับ
Giffarine ปุ๊บเนี่ย ผมก็กลายเป็นเจ้าของกิจการใน Giffarine
ครับ
แค่นั้นเองง่ายมากเลยพี่เอก
ครับ ฮะทีนี้พอเรามาถึงตรงนี้ปั๊บกิจการธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต้องบอกว่าบางคน
ครับ
บางคนเข้าใจว่าถ้าจะเป็นนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสงสัยต้องเหนื่อย ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะแล้วก็จะต้องไม่มีเวลาให้กับตัวเองไม่มีเวลาให้กับครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
ชีวิตอยู่แต่กับการเดินทางตลอดเวลา
ครับ
ต้นคำพูดพวกนี้เราเคยได้ยินต้นก็เคยได้ยิน
มากเลยฮะ มาก
และและและจริงๆในชีวิตที่สัมผัสมาสามปีเนี่ย
ครับ
ต้นมีความรู้สึกว่าเรามีชีวิตแบบนั้นไหมหรือจริงๆเราก็มีวันสบายๆของเรา
หลังจากที่ผมได้มาเปิดใจศึกษา Giffarine เนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าทั้งสามเรื่องที่พี่เอกพูดมาเมื่อกี้
ครับ
ไม่จริงเลยเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยนะครับ
อืม
ในช่วงแรกๆเนี่ยเราทำงานหนักจริงนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จคือทุกงานนะพี่เอกไม่ว่าจะงานงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกๆคนทำอยู่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันก็ต้องเหนื่อยกันทั้งนั้นนะ
อืม
ครับ ในช่วงแรกๆใช่ไหมถ้าอยากประสบความสำเร็จ
ครับ
อย่างที่บอกก็ต้องทำงานมากกว่าคนอื่น
ครับ
แต่หลังจากที่ผมทำงานให้มากนะฮะ ทุ่มเทในช่วงแรกๆอ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยผมมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นเปรียบเทียบกับเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักได้เลย
อืม ครับ
นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย วันแม่ของของของลูกอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ที่โรงเรียนมีกิจกรรมนะฮะ
อ่า
เราไปได้
ครับ
แต่ ของของคนอื่นเนี่ย
ลางานไม่ได้
ลางานไม่ได้
ครับ
นะครับ แล้วลูกเขาก็มาร้องไห้คุยกับคุยกับลูกสาวผมว่าทำไมแม่เธอมาได้ อย่างเงี้ยผมมองว่าตรงนี้สำคัญ
เออ ครับ
เวลาที่จะให้กับครอบครัวเนี่ยฮะ ผมผมมีเต็มที่เลย
ครับ
ลูกมีงานวันไหนมีกิจกรรมอะไรนะผมไปได้หมด
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ไปได้ คือ คือ คือเราเป็น เป็นเจ้าของกิจการแล้วอ่ะเรามีเวลาให้ตัวเราเองเต็มที่ละ
ครับ ครับ
นะครับ
ดูเหมือนกับว่าทุกๆกิจการเนี่ยฮะในช่วง set up
ครับ
คือในช่วงก่อตั้งเนี่ย
ครับ
ไม่มีเจ้าของกิจการไหนไม่ทุ่มเท
ใช่แล้ว
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะสบายในช่วงก่อตั้ง
ครับ
ธุรกิจเจ๊งแน่นอน
ใช่แล้วใช่
เพราะว่าทุกๆบริษัทถ้าไปไปถามคนทำธุรกิจนะเขาบอกหกเดือนแรกหรือหนึ่งปีแรกเนี่ยของการ
ครับ ครับ
set up หรือการก่อตั้งบริษัทเนี่ย
ใช่แล้วฮะ
ถ้าเจ้าของกิจการคนไหนขี้เกียจเตรียมปิดบริษัทได้เลย
เตรียมปิดบริษัทได้เลยเพราะว่าเพราะว่าต้องโปรโมตตัวเองฮะต้องโปรโมตตัวเองต้องทุ่มเทหนักคือลำบากวันนี้แต่วันหน้าสบาย
ฮะ ครับ ครับ
แต่ถ้าเรารักสบายในวันนี้ฮะมันก็สบายวันนี้แต่วันหน้านี่ลำบากแน่นอน
อืม ลำบากแน่นอน ครับ
ฮะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวผมเองเนี่ยมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นพี่เอก
ครับ
อย่างบางทีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนเขาชวนไปตีกอล์ฟ
อืม
อ่าไปสังสรรค์กันไปไม่ได้ฮะแต่เดี๋ยวนี้นัดมาโอ้
ครับ ครับ สบายไปได้เลย
ไปได้เลยไปได้เลยว่าง
ครับ
เช้ามาเนี่ยผมจะออกบ้าน
เออจัดสรรเวลายังไงระหว่างเอ่องานเครือข่ายระหว่างเรื่องส่วนตัว
ครับ ครับ ครับ
ครอบครัวต้นบริหารเวลายังไง
ครับก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยนะฮะผมก็จะถ้าไม่โทรศัพท์ก็ทักทาย
อ่า ทีมงาน
ทีมงานในไลน์
ครับ
ในกูตื่นแล้วนะเช้าแล้วนะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวออกบ้าน
ครับ ครับ
ผมจะชอบทานกาแฟสด
ครับ
ผมก็ไปนั่งดื่มกาแฟ
อ่า
แต่ละร้านแต่ละร้านแต่ละร้านเงี้ยเพื่อทำความรู้จักกับคน
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าออฟฟิศเข้าศูนย์นะครับ
ครับ
ไปนั่งคุยกับเพื่อนๆนักธุรกิจนะครับไปเช็คยอดดูแล้วก็โทรตามทีมงานบ้างโทรหาลูกค้าบ้างว่าอยากได้อะไรไหมอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เอาของไปส่งไปเยี่ยมทีมงานพอบ่ายๆก็นัดเจอกับทีมงาน
ครับ อืม ครับ
นะแต่ละที่แต่ละแต่แต่ละสายแต่ละที่แต่ละกลุ่ม
ครับ
นะครับแล้วก็ทำงานกลุ่มย่อยกันไปอย่างเงี้ยเย็นๆนะฮะก็เข้าบ้าน
อืม
นะฮะซื้อข้าวมากินกับครอบครัว
ครับ
เงี้ยครับหรือบางทีก็ออกไปกินข้าวนอกบ้านกันคือคือได้เจอครอบครัวได้เจอลูกทุกวัน
ในในหนึ่งวันครบทุกเรื่อง
ครบหมดเลยฮะ
งานส่วนตัวครอบครัว
ครับ ใช่แล้ว
มันดูเหมือนเราไม่ได้ขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าถ้าทำเรื่องนี้จะเสียเรื่องครอบครัวจะเสียเรื่องส่วนตัวนี่ขึ้นอยู่กับส่วนตัวบริหารเวลาเป็นหรือเปล่า
ครับ ผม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 ว่าขึ้นอยู่กับตัวเขาเองมากกว่าเพราะว่างานเนี่ยใหม่ๆเนี่ยโอเคเช้ามาอาจจะต้องทำงานเลย
ครับ ครับ
นะฮะในในธุรกิจนี้
ครับ
เพราะว่าเรายังไม่เก่งเรายังไม่คล่องนะพี่เอก
ครับ
คือคือผมมองว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราค่อยๆทำเหมือนเราเหมือนเราเริ่มหัดปั่นจักรยานเนี่ย
ครับ
แรกๆมันก็จะค่อยๆกว่าจะปั่นได้มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะแต่พอเราเริ่มปั่นได้เนี่ยมันเกิดเป็นความชำนาญ
อืม ครับ
นะมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเร็วขึ้นแล้วหลังจากนั้นมันกลายเป็นมันมันกลายเป็นวิถีชีวิตคือมันกลายเป็นความเชี่ยวชาญไปละ
เร็วขึ้น ครับ
พอเราพอเราคล่องเราเก่งในเรื่องนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเราจะปั่นจากจุด A ไปจุด B อย่างเงี้ยมันปื๊ดเดียวเลย
อืม มันเร็ว
เวลาทำงานมันสั้นลง
ครับ
ทั้งๆที่งานเดิมในตอนแรกที่เราใช้เวลามากขึ้นเนี่ยแต่พอเราฝึกฝนตัวเองมากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย
ครับ เวลาก็จะเหลือ นะเพราะมันเออเวลามันเหลือมาก
กลายเป็นเหลือมากเลยพี่ เหลือเวลาให้ตัวเองมากเลยบ่ายไม่รู้ไปไหนไปนั่งกินข้าว
ครับ
นั่งชิลๆสบายๆเลยอย่างเงี้ยครับฮะ
<chuckles> ครับครับนั่นก็คือจุดหนึ่งที่ที่ตอกย้ำเหมือนกันนะครับ
ครับ
และพูดถึงเรื่องรางวัลชีวิตกันบ้างดีกว่านะทำงานมาเนี่ยทุกคนบอกว่ามนุษย์เราถ้าเหนื่อยแล้วต้องรู้จักให้รางวัลตัวเองต้นให้รางวัลชีวิตกับตัวเองไงบ้าง
ครับ ครับ กับตัว
อืม
โดยส่วนตัวเนี่ย
ตัวตัวเองและครอบครัว
ฮะฮะโดยส่วนตัวกับครอบครัวเนี่ยก็คือบางทีก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปนอนรีสอร์ทบ้างเนี่ย
อ่า ครับ
วันหยุดเนี่ยอย่างที่บอกคือมันมันมีเวลาว่างให้กับครอบครัว
ครับ
พาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนที่ลูกอยากไปเราพาไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็จากในอดีตที่เราที่เราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย
ครับ
เรามีแต่มันมันมี การ fix เรื่องเวลาทำงานนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็
ครับ
fix
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราเริ่มมีอิสรภาพทั้งเวลาและการเงินมากขึ้นนะฮะ เราเราอยากได้รถที่เราอยากได้เงี้ยเราก็ให้รางวัลตัวเองเลย
ครับ
ซื้อมาเลย
ครับ
นะไม่มีแบบอะไรที่เราไม่เคยมีไม่เคยได้เราก็ให้รางวัลกับตัวเองนะเราอยากไปพักผ่อนที่ไหนนะอย่างไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ย
ครับ ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวไม่เคยได้ไปนะพี่เอกเพราะว่าเราต้องควักเงินเราไปไง
ครับ ครับ
เสียดายแต่ทำ
ครับ
Giffarine นี่ไปมาแล้วหลายประเทศฟรีๆกับ Giffarine เงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลชีวิตเนี่ยบอกได้เลยว่าใน
ครับ
Giffarine เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับพี่เอก
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับทำงานทุกวันเนี่ยมันเป็นรางวัลชีวิตทางอ้อมอยู่แล้วนะ
ใช่แล้วครับคือสนุกกับงานมันคือรางวัลแล้วฮะ
คือเราได้คุณภาพชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
reward ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวแต่มันหมายถึงคุณภาพของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ใช่ครับ เอ่อสำคัญที่สุดนะพี่เอกทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามีความสุขในการทำงาน
ครับ ครับ
อันนั้นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละ
ครับ
คือเรามีความสุขครอบครัวมีความสุขอันนั้นคือรางวัลที่ใหญ่ที่สุดละ
ครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยพูดถึงเรื่องของการที่เราทำธุรกิจ
ครับ
คนไทยเนี่ยต้นมองว่าเหมาะสมกับธุรกิจเครือข่ายยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ย คนไทยเนี่ย ชอบปิดโอกาสตัวเอง
ครับ
ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ครับ
คือโอกาสมันมีเยอะแต่เขาชอบปิดตัวเอง
อืม
ผมมองว่าจริงๆแล้วในธุรกิจ Giffarine เนี่ยเหมาะกับคนไทยที่สุด
ครับ
เพราะคนไทยไม่ถนัดงานขาย
ครับ
ไม่ชอบขายเลยไม่เหมือนคนจีน
ครับ
คนจีนชอบขายนะฮะแต่คนไทยไม่ชอบขาย
อ่า
ขณะที่ Giffarine เนี่ย เป็นงานที่เชิญคุณมาใช้สินค้ามาซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับคนไทยที่สุด
ครับ ครับ
เป็นงานเป็นงานเครือข่ายที่เหมาะกับคนไทยมากๆ
เพราะว่าคนไทยชอบซื้อ
ชอบซื้อ
และแต่ว่าต้องซื้อแล้วต้องได้ประโยชน์
ซื้อแล้วได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งซื้อแล้วเนี่ยมีผลประโยชน์กลับคืนมาคนไทยชอบเพราะว่าชอบต่อ
ครับ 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 ครับ
ชอบส่วนลด
ครับ
ชอบของแถม
ครับ
Giffarine มีให้ทุกอย่างหมดเลย
ครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันท้ายที่สุดอยากให้ต้นฝากกำลังใจถึงท่านผู้ชมที่เพิ่งเริ่มต้น
ครับ
อยากจะเข้ามาทำ Giffarine
ครับ
ถ้ามือใหม่อยากจะเริ่มต้นทำ Giffarine มีคำแนะนำอะไรจะบอกเขาไหมครับ
มีฮะ ก็คือเหมือนเหมือนกับทีมงานผมและตัวผมเองนะฮะในวันแรกที่เริ่มศึกษาธุรกิจ Giffarine เนี่ย
ครับ
น้อยคนมากครับพี่เอกที่สมัครปุ๊บแล้วเนี่ยจะทำเป็นธุรกิจ
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกๆคนเนี่ยที่เข้ามาศึกษาเครือข่าย Giffarine หรือว่าสมัครเพื่อจะซื้อกินซื้อใช้แต่อยากมีรายได้ใน Giffarine เนี่ย
ครับ
นะ เริ่มแรกเลยเนี่ยอยากให้เปิดใจศึกษาธุรกิจก่อน
ครับ
นะว่าความเป็นไปได้มันมีจริงไหมนะอย่าอย่าเชื่อผมหรืออย่าเชื่อคนที่สำเร็จ
อืม ครับ
แต่ศึกษาเปิดใจศึกษาด้วยตัวเองก่อน
ครับ
ว่าว่าโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะก็คือมีความพร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองได้ได้ศึกษานะฮะหลังจากนั้นลองใช้สินค้า
ครับ ครับ
สำคัญที่สุดเลยนะฮะใช้สินค้านะครับว่ามันดีจริงอย่างที่พูดไหมเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยเป็น
อืม จะได้ไปเล่าเรื่องได้
ใช่ครับจะได้ไปเล่าเรื่องได้เพราะสินค้าของ
ครับ
Giffarine เนี่ยเป็นสินค้าเนี่ยที่คัดสรรแหล่งวัตถุดิบที่ดีที่สุดในโลกมาหมดแล้วนะฮะเราพยายามตอบโจทย์คุณภาพของสินค้าให้กับกลุ่มผู้บริโภคมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลองใช้สินค้าแล้วใช้ดีเนี่ยลองไปบอกเล่าให้เพื่อนๆบอกเล่าให้ญาติให้คนรู้จักนะฮะแล้วแล้วแล้วเปิดใจศึกษากับมันสักนิดนึงว่าความเป็นไปได้มันจริงอย่างที่ผมพูดไหม
ครับ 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 ครับ
นะครับถ้าจริงเนี่ย ท่านก็เดินหน้าต่อได้เลย
ครับ
นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เราพูดคุยกับนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ซึ่งซึ่งถือได้ว่าประสบความสำเร็จในระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับ และวันนี้ผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้แนวคิดในการใช้ชีวิตและการทำงานไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียว เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพร้อมทั้งคุณต้นต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ